ตอนนี้อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยซึ่ง ได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะคะ ก็จ่าย ค่า เข้าชมนะคะสำหรับผู้ใหญ่ 20 บาท เด็กและสวอายุเกิน 70 ฟรีนะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปทางประตูนี้
ไหนรถราง
อยู่ข้างในค่ะลูกหมามีก็ไม่เคยมาครับเราเข้าไปด้วยกันนะลูกนะ
อันนี้มันไม่แน่นอนเพราะเดิน
ประตูรามนรงค์นะคะ
เราก็ต้องไปชมตามวัดไปชมงานบูชา
ผังเมืองศรีสัชนาลัยมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า มีกำแพงเมือง3ชั้นเลียบแม่น้ำยมโอบล้อมเขาพนมเพลิงและเขาสุวรรณคีรีเอาไว้กลางเมือง มีการขุดคูน้ำกว้าง 20 เมตรและทำคันดินเป็นกำแพงชั้นนอกนะคะ นี่เป็นมีแม่น้ำยมเป็นคูเมืองธรรมชาติ มีป้อมจำนวน4แห่งประตูรามนรงค์แห่งนี้เป็นประตูที่มีขนาดใหญ่สุดแล้วในเมืองศรีสัชนาลัยนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นประตูทางเข้าออกหลักของเมือง นี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างในกันค่ะ เราจะเหมารถรางไปนะคะเพราะว่า ถ้ารอครบ15คนก็คงไม่ไหว นี่500กว่าไร่ พื้นที่ ก็มีก็บอก500กว่าไร่ไงลูกว่าผิดตรงไหนล่ะจ๊ะลูก
คุณลุงมันมีคนเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาขี่เที่ยวชมกันเองไหม
เขาไม่เอารถเข้าเลย
อ๋อ มีแต่จักรยานข้างนอกเช่ามาขี่ได้
เอ้ยอย่าปั่นมัน
อ๋อ
ปั่นตอนนี้มันร้อนมากลูกไม่ไหวหรอกลูก
ร้อนตรงไหนพอปั่นเร็วๆมันร้อนได้
เวลานี้กี่นะ 10 โมงถึง2 โมง เสียงเหล็กข้างล่างของรถเนี่ย กระเทาะกัน แต่รถนี่มันเป็นรถพ่วงไงเขาลากไป ดูประวัติศาสตร์ของเมืองสุโขทัย
นี่ก็เป็นกำแพงเมือง กำแพงเมืองเก่าหมดเลย
อันนี้วัด วิหารน้อย
แบบ เป็นไง
มันเป็นเศษซากวัดแล้วลูกเพราะว่ามันเก่าแล้วก็มันเสียหายไปหมดแล้วลูก
แล้วแบบมันเปียก วัดอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ต้องดูป้ายครับ กายอ่านป้ายให้ทันนะ
แล้วลุงไปอ่ะ
เดี๋ยวที่นี่ไงป้ายข้างหน้า
ป้า
เออเหลือแค่เศษซากเลยลูก
นี่ป้ายอ่านทันไหม
นี่แต่ก่อนเคยเป็นวัดนะเหลือแค่
วัด
วัด
นี้แล้ว
สะ
สระยา
อะลูก
วัดสายาคา
รูปร่างเป็นยังไง
ที่นี่ก็เปิดถึง4 โมงเย็น
อ๋อเหรอคะ
อ่า
ไหน
ก็มาได้
มองไม่เห็นอ่ะวัดอะไรเนี่ย
อ่ะ
ทำได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ จะเอากล้อง
แม่ต้องให้คนเอา
ถ้ามีวัด
รถไอ้นี่มันขึ้นไม่ได้
อันนี้น่าจะใช่กว่า
อ๋อ
วัดนะ
แปลว่าถ้าขี่จักรยานแล้วเนี่ยก็สามารถขี่ไปได้
จักรยานไปได้
เสียน้ำเนาะ
จักรยานต้องจูงขึ้นในปั่นขึ้นไม่ไหว
อ๋อ
จักรยานแล้วก็เดินลง
มีอุบัติเหตุกันบ่อย
อ๋อ
เขามัน
มันมีเชิงเขาอ่ะ
เขาเลยเขียนป้ายห้ามด้วย
อ๋อ มันตรงไปไกลไหมครับคุณลุง
เข้าพอๆกันมาตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
อยู่ตรงกลางไง
อ๋อ
มาดูให้หน่อยตรงนั้นวัดอะไร
วัดอะไรป้ายมันอยู่ตรงนู้นสงสัยจะมองยาก
นี่ยังมีพระพุทธรูปอยู่เลย
อาจจะต้องนั่งตรงนั้น
ร้านนี้ต้องใช้เครื่องมาวาง
มองได้
มองไม่เห็น
ปามอง
มามอง ป้ายก็วางนู้นมองไม่รู้เรื่องมองไม่รู้เรื่อง มองทางนี้ดีกว่า
วัดอะไรก็ไม่รู้
วัดส้มเสี้ยวโหนี่พระพุทธรูป เศียรพระหายไปแล้ว
แต่ดวง โอ้วัดอะไร
แกนดูต้นไม้นี่สิต้นไม้อยู่บนซากเศษซากปรักหักพังหมดเลย
เฮ้ยมันเก่ามากเลยอ่ะเนี่ย
ใช่เก่ามาก
พังหมดเลย
เดี๋ยวเขาจะจอดนี่ละมั้ง
อ๋อนี่สวยแกน
รถตรงนั้นจะเปลี่ยนทหาร เปลี่ยนละ
อ่ะจอดให้ชม นี่
ครับชมวัดทางด้านนี้ก่อนเลยวัดแรกวัดแรกฮะวัดด้านนี้ก็คือวัดช้างล้อมนะฮะ
อ่า
วัดช้างล้อมจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งระบุไว้ว่าสร้างในยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะพ่อสร้างในปี 1828 พ่อขุนรามท่านจะครองราชย์ปี 1822 เป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 3 ของอาณาจักรสุโขทัยนะฮะ วัดนี้ก็ใช้เวลาสร้างถึง 9 ปีเลยนะกว่าจะแล้วเสร็จก็ผ่านมากว่า 737 ปีมาแล้วก่อนสร้างเขาได้ฝังสารีริกธาตุลงไว้เพราะ
อืม
วัดนี้เป็นอารามหลวงกลางใจเมืองศรีสัชนาลัยเลยฝังสารีริกธาตุและก็สร้างเจดีย์ทรงระฆังหรือว่าทรงลังกาครอบทับ
คว่ำอืม
พร้อมด้วยช้างปูนปั้น เพราะว่าช้างเป็นสัตว์มงคลค้ำจุนศาสนาคนโบราณจะนับถือช้างกันมากอันนี้คือช้างนะฮะ700 กว่าปีมาแล้วงวงงาก็หลุดไปตามกาลเวลานะบางคนก็มองเห็นเป็นเสือ เป็นสิงโตอะไรเป็นความจริงคือช้างเราสามารถเข้าชมด้านในได้นะเดินตรงเข้าไปตรงนี้ฮะ
อ่า
เห็นบันไดศิลาแรงเดินขึ้นข้างบนได้ข้างบนเขาเรียกลานประทักษิณขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายเอาขวามือเขาด้านเจดีย์นะฮะเขาเรียกเวียนประทักษิณาประทักษิณาวัดนะฮะ ก็ มีเวลาจะลองไปนับช้างกันดูก็ได้ เขาบอกใครนับช้างได้ถูกต้องครบถ้วนก็จะเป็นสิริมงคลแต่ไม่เรื่องแปลกอย่างนับไงก็ไม่เท่ากันนะ
อ๋อ อื
นี่มีคำเฉลยที่นี่ลองนับและเก็บไว้ในใจได้เลยเดี๋ยวมาเฉลย
ม
เดี๋ยวลุงมาเฉลย
ที่นี่ นะ
อันนี้คือ มัคคุเทศก์เรา
กุศโลบายไป
ต้องไปนับเองใช่ปะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช้างที่
เราต้องไปนับเองค่ะ
ไม่นับเอง
นี่นะ
อย่างที่คุณลุงบอก
มันจะยืนเต็มตัวสี่ขาไงเราเคยเห็นที่อื่นไหมอย่างวัดช้างรอบที่กำแพงเพชรมี68เชือกข้างละ17 17 17 7นะฮะก็ออกมาครึ่งตัวสองขาหน้าวัดช้างค้ำที่จังหวัดน่าน24เชือกออกมาครึ่งตัวสองขาหน้าเหมือนกันข้างละ6 6วัดช้างรอบสุโขทัยก็มี36เชือกข้างละ9 9 9ก็ออกครึ่งตัวสองขาหน้าแต่ที่นี่จะยืนเต็มตัวสี่ขาเพราะอันนี้ต้นแบบของช้างล้อม
อ๋อโอเคไปวัด
ไป นับ ไปเลย
แกนไปไหนคะ ไปนับช้าง อุ๊ปส์ เดินไหวไหม
โหตังแล้วเสียงหายหมดแล้ว
มาเดินวนรอบซ้ายก็ได้ โอ้ วัดช้างล้อมนะคะ เรากำลังเดินตรง ระเบียง เขาบอกว่าให้วนซ้าย โดยให้ด้านขวาอยู่ ใกล้ตรงอุโบสถนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะสมบูรณ์มาก วิวจากกำแพง วัดช้างล้อมลงไปเป็นแบบนี้นะคะ โดยรอบเป็นแบบนี้ นี่คือต้นตำรับของช้าง 2 3 โอ้ วัดช้างล้อมนะคะ เรากำลังเดินตรง ระเบียง เขาบอกว่าให้วนซ้าย โดยให้ด้านขวาอยู่ ใกล้ตรงอุโบสถนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะสมบูรณ์มาก วิวจากกำแพง วัดช้างล้อมลงไปเป็นแบบนี้นะคะ โดยรอบเป็นแบบนี้ นี่คือต้นตำรับของช้าง 2 3 4 5 ตัวที่5 6 7 8 9 10 11
รับช้างอยู่ป่ะ
ใช่
แล้วเสร็จแล้ว
จ้ะ
ไม่ขาดไม่เกิน
12 13 14 โอ้โหช้างตัวนี้เหลือแต่ขา
โอ้ยมีเหลือแต่ขากว่าหนูอีก
15เหรอคะ
น่ะ
อ๋อ
ไม่รู้นับตรงกับหนูหรือเปล่า
อ๋อ สิ
แต่หนูนับแล้วไม่ขาดไม่เกิน
ตัวนี้16
อันไหน16
ไม่บอก17
เนี่ย16อันเนี้ยไม่ตรงแน่เลย
18 ตัวนี้19
9
20อุ้ยเหลือแต่ขา
ใช่ไหมเนี่ย
21 <laughs> ตัวนี้น่าสงสารนะ22เหลือแต่ขา23 24
น่าจะตรง น่าจะตรงกับหนู
ไม่รู้
ตรง
25
เพราะหนูดูอยู่มีนับถึงตัวไหนแล้ว น่าจะ
26 27
โอเคไม่ตรงละ
28
อุ๊ยตัวอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
29
มีตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
30 31ไม่เอาไม่ดู 32 33 34
ยายแมงมุมเฉย
35ตัวนี้ตัวใหญ่จัง36 37 38 39 39ตัว เดี๋ยวไปดู พี่มัคคุเทศก์เฉลยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวค่ะ
ๆหนูนับวนสองรอบอ่ะ
เอ้า
มาธิจะเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่ในซุ้มจรนำด้านละ5 องค์20 องค์นะฮะ
ครับ
เห็นเสาระหว่างช้างไหมฮะเสาระหว่างช้างเขาเรียกเสาต่างประทีปโคมไฟทำให้ทิ้ง
ที่ค้ำช้างอยู่
นั่นระหว่างช้างเลย
ไประหว่างช้างค้ำช้างอีกอย่างหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เสาต่างประทีปโคมไฟทำพิธีศาสนากลางคืนเขาจะจ
อันนีุ้ที่เรายังไม่ไป
ดโคมไฟบนยอดเสาให้มันสว่างสวยออกมา
มีถ่ายรูปด้วยดิ
อ๋อ
รอบเจดีย์นะฮะก็สวยงามมากนะ
ถ่าย หา ไม่เคยถืออยู่มีถือ
ช้างตามมุมจะใหญ่กว่านะเขาเรียก
ใช่
มีฟังพี่อยู่
ว่า ช้างทรงเครื่องจะมีเครื่องทรงที่คอต้นขาและข้อเท้าช้างขนาดเล็กไม่มีเครื่องทรงมันมีวิธีนับถ้านับอย่างนี้นะ จะได้เท่ากันหมดทุกคนเลยช้างเล็กด้านหลังเจดีย์9 เชือกด้านซ้าย9 เชือกด้านขวาก็9 เชือก
อืม
9 3 27 ไปละ
27
อ่า
ข้างหน้านี่8นะฮะไม่ใช่9 พอเป็นบันไดขึ้นมาลานทักษิณก็เป็น35พร้อมช้างใหญ่4
ใช่
เชือกก็เป็น
39
39 เชือกนะฮะ
<laughs> เขาให้มีสมาธิในการเดินไงลูก
มี
ก็
ครับลูกนี่ไงวัดช้างล้อมนี่
ส่วนวัดทางด้านนี้คือวัดเจดีย์7 แถวเนี่ย
มีลองดูอีกรอบดูดิ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงสะพานด้านนู้นนะฮะ